สบายดีพี่น้อง เฮ้ย กินหยังอะนะ บ่ กินอีสัง
กินนมหมด
สะปัดอ้วนอุ้ยลุ่ยอยู่บ่ ลูกไผก็แม่อันนี้นะ
ลูกทงเลยอ่ะ
เออ อ้วนอุ้ยลุ่ย
สบายดีแล้วแม่
มา
หากะสึกมาบ่
เขามาขายกันไป
สึกมาก็ฆ่าสัตว์แล้วเบิ่งดู
ซึกมา
อืม
ซึกมาก็กินได้จ้า คุณแม่อยากโทษฉันบ่ได้เด้อ
เอาเนี่ย
อ่ะบ่
ตัวเองจะชื่อเนาะ
เจ้าว่าเจ้าอยาก
จักจั่นพี่น้อง
ก็เลยซื้อแต่ว่า
แพงจะแปด
สัตว์น้อยบ่เป็นหยัง
แปดโกเก้าโก10,000ก็ข่อยบ่กินนะ
อันนี้เท่าไหร่ซะ
14 โต10 20 บาท
สี่โต
14ตัว20 บาทมัน
เอาคือเห็นอยู่ทางเมืองนอกทางน่ะก็เขาก็มีบ่วะ
แพง
เอา
คือเห็นนั่นทางอเมริกาที่เขาถ่ายลงไหม
จากบ่ฮู้
มีมันหากเป็นบางร้าน
ไปอันถือศีลจักมื้อ
10มื้อนี้ ซึกมื้อเช้า
กินเจนำบ่
เก้าโมง บ่
รวบเบิดเลย <chuckles>
พอออกหนอ
นะ <laughs>
<laughs>
เอาคุณมาเล่าแล้วคุณมามึงอะคือพามาชีมา มาคือพาขึ้นมา เฮาเพลงทำก็คืออยากมันบ่อึดแนวกิน ก็กินหมากไม้เจ้าน้อยเว้า
อืม อืม
เจ้าน้อยว่าเจ้าอย่ากิน อันคุณแม่อัน มันผิดจริงเลยมันกลายเวลาแล้วว่าซะ
การเวลามันผิดศีล
ขยำนะเพิ่นบ่ให้กินกินได้จะงามมันเด้ เจ้าอยากก็ไปกินอย่างนี้ไปกินแล้วเขาแรงก็กิน
อืม
บวชใหม่เนาะบ่ฮู้บ่เคยอยู่วัด
อืม มันก็
ข้าวแลงบ่ได้กินแล้ววะ
บ่กินข้าวแรงแต่เฮาบ่เพิ่นบ่ให้กินกันยำยำเพิ่นบ่ให้กิน
ก็บ่เคยถือศีลแปดเนาะ
เพิ่นให้กินแต่งะมันนะ
เป็นแนวใด ลิ้มรสพระธรรม
เออ
ดี
นี่จะเสียมาคือมันสงบ
บรรยายให้อั่น FC ฟังแหน่บรรยายธรรมนะ
ไปก็คือว่าโอ้ย
<chuckles> เอ้า
เข้า
ก็ควรรู้ล่ะว่า
หยัง
ถือศีล ต้องเฮ็ดจั่งซั้นเด้อเออจั่งซั้นจั่งซี้
ถือศีลแปด
อืม
โทรศัพท์อิหยังฉันก็บ่เอาไป
ละทางโลกเลยแม่นบ่
ภายนอกแล้วฉันบ่ได้ยุ่งเลย
อืม
ไปเช็ดมาก็บ่ได้ฮู้บาดกลับมาเบิ่งแล้วว่าเต็มอยู่ใน
อาญะอยู่
อันเนี้ย
จักเลขแหน่เจ้าอัน เจ้ามือเลขนำ สนั่นหวั่นไหวเนาะทวงหนี้ก็ถูกนึกนอง บ่ได้ตัวเด็ดตัวหยังเลยบ่อยู่หั้นน่ะ
ออกมามื้อเช้านี่โอ้ย
เฮ้ย
มื้อเลขไทยน่ะ
เดี๋ยวว่าลูกเออรักมือ
ก็เฮ็ดเส้น
บ่นอนกิน
นี่มื้อออกมามื้อเช้านี่บักดำมันบอก
มีความสุขอะ
มันคาบอันเลขให้ อ้อเลขแล้วมันคาบ063
มันออกไปแล้ว
มันคาบให้มื้อเช้านี่
เอ้า ออกไปแล้วเมื่อวานนี่พี่น้อง 63
บัดนี้มันออกเลข ลาวเด้นี่
เนาะ สิมาออกเลขลาวมันก็สิโพดดอก แล้วบ่ออกไสเลยแล้วสิวนเวียนแต่ตัวเก่า
อะตูบลงไปไว้บ่เฉพาะเห็นแก่ตูบลงไปแบบ
เอาตู้ไปให้น้องมินนี่ สั่งตู้ให้น้องมินนี่ กายลงไปนี่แหละ เราบ่รู้ทางเข้าก็เลยมาลัดเอาเลาเข้าไป เงียบสงบดี บ่ได้เห็นผีติ
บ่ไปมื้อแรกก็นอนก็เงียบชิมหลับ หลับสนิท
นอนใช้ชุดบอกชุดชุด ทางพุทธพุทธไปนอน
นอนอยู่กุฏ
ไม่กล่าว
กุฏนะ ไปมื้อแรกแม่ชีก็10
ตั้ง
ปลายคนพู้น
หลายคนนะ
คิดว่าสิอยู่บ่ได้
อืม
ได้อีกประมาณอยู่ประมาณมื้อเขาก็สึกเบิด แล้วก็อยู่
ที่สิอยู่บ่ได้ญ้อนหลายคนน่ะบ่สิอยู่บ่ได้นะ
ย้านอยู่บ่ได้
อย่าวุ่นวายเกินว่ะ
ย้านวุ่นวายของเจ้าของอยากอยู่แบบสงบสงบเงียบๆอันเด
เออ เงียบๆ
โทรศัพท์ก็ยังบ่ถือไปอันเด บัดก็มีแม่ชีมาบวชใหม่อีกตลอด สองคน
อืม
คือมาเมื่อกับคือมันกับมา
หลวงพ่อหลายองค์อยู่บ่
บ่ได้ฟันหยัง นอนปานตาย
สามสี่ก็น้อยสองก็ว่า
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นปฏิบัติอยู่หั่นเนาะแม่มีแต่สวดมนต์ยามเช้า
บ่ละ
ทำวัดเย็นทำวัดเช้าแค่นั้นเอง
มันก็นั่งมันคือแค่มาตา
อืม
คนบริพาเหยินพายังก็คือแต่เขาสั่งแล้ว
เพิ่นบ่ได้พาปฏิบัติเดินจงกรม
ว่าได้ไปบิณฑบาตนำบ่
ไป
แม่น ยามเช้าไปบิณฑบาตบ้านดง
ย่างไปพู้นล่ะวะ
โมคนมีรถี่
ข รถช่องแถวไปแล้วก็ไปฮอด
โอ๊ย
คนมีรถ
ไปจอดอยู่ในวัดเขาข้างบ้านแล้วก็ย่างรอบบ้าน
เออ อ๋อ ก็นึกว่าย่างออกไป
ไปมื้อแรกก็อยากอายอยู่
<laughs>
เอา
ฮะ
ผ้าบาทปิด
พระบาท
เนี่ยครูว่าลงเอาลง
เออ
โอ้ <laughs> สติ <laughs> สติ
กินแล้วเหรอลูก
เป็นจั่งใดมันจั่งรู้สึกอยากอายนะ
บอก
มันบ่อยากอายอายอยู่บ่เคยอยากอายอาย
บ่เคยเห็นเนาะเคยไปกินกัน
เออ
นั่นเพราะว่า
ก็คิดว่าอายคนแถวนั้นคือจั่งว่าบ่ได้รู้จักกับผู้ใด
นะเขาสิว่าตกลงแม่ขาวฮู้บ่ขาวมันงง <laughs>
มาใช้
อีพ่อเอิ้น
ฮะ
ไม่ได้ใช้
เนาะ
ข้อยมาแต่บ้านนาห้อยปัง
ไปเฮ็ดหยัง
ไปเล่น
ถาม
เล่นบ่
โดย
บอก
สิแม่นอ้วนอุ้ยลุ่ยเป็นตาซัง
ขอบใจเด้อสลูก
ใจเด้อ
โดย เจ้าเข้าโรงเรียนอยู่ไสนี่นะ
ปัจจุบัน
ไปอยู่บ้าน
ไปเรียกใจงาคู่น่ะ
อืม
บ่
กินขนมจนว่าแข้วหิ อัน
อืม
นั้นเบิดแล้ว
ลอง กับนี่
เจ้าอย่ากินหลายเด้อช็อกโกแลตน่ะ แข้วเจ้าสิออกเบิด
ฟังแม่คนเว้านะลูก ทิมทิมทิม ทิมโอ้ยขี้เดียดเด้
<chuckles>
ยังไม่ได้
ถึงน้ำ
ทิมทิมลูกทิม
คอยงอบ่ได้ กินบ่ได้กินหลายแบบนั้น
บ่ได้กินหลายเพิ่นว่า
บ่ได้กินหลายปานนั้น
<chuckles>
วุ่นวายป่วนคันไปโรงเรียนก็หลายคนจักเว้าอิหยัง ไปไล่ขี่ง่ายง่ายครูไปเอาไม้แช่มาไปหาไล่ขี่ง่ายง่ายครูค่ะ
อืม ก็ถามเขามื้อนั้นน่ะมื้อเจ้มานั่นมื้อเจ้หอมมานั่น
เดี๋ยวเก็บไว้
ฮะอิหยังนะ
เงินก้นบาทฉัน เอามาให้คุณแม่ค่ะ
อ๋อโตได้หลายปานนั้นบ่
ก็ได้มันจะลงได้
อัน
ก่อนก่อนลูก
ก็บ่ได้อยากได้อยาก ทานเขาว่าอยู่แต่ว่าพอเฮ็ดต้นมื้อเช้าแล้วก็เฮ็ดต้นแล้วก็
ก่อน พังปลาบ่อนเว้าหยังนี่
หลวงพ่อบ่ได้เอามาเฮ็ด
เบิ่งเราสิแจกเงินได้แต่ปลาบ่อนสิแจกเงิน
ก้นกระเป๋า
อ๋อ
ขวัญกระเป๋า
บ้าบ่ลูก
ขวัญกระเป๋า
ย่านรถนำพนทางอย่าเผา แม่เฒ่ารวยสิเอาอีหยังให้นี่
โอ้ก็อยากเล่นรถแล้ว
ได้
เออๆ
อยากเล่นรถก็อดเอา
อ้าวบ่ได้สนเด้อบาดนี้พู้
บ่แล้วไปแล้ว มาซะก่อนนี่เพิ่นเว้าอีหยังนี่
อ
<laughs> เอาเบิ่งมามัน
ื ม
ไปเก้าบ่ได้มาเนาะ
อืม น่ะ เอาเบิ่ง
อุกอ่างเด้
เมื่อที่แรกว่า
ฉันน่ะก็บ่ให้มานะ
เว้าเป็นแท้เปาะ
ก็ว่าอยากมาซื้ออีกเลย
โอ้
ก็คิดว่าสิบวชไปเรื่อยๆซั้นดอก ก็สิอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
คือว่าแป๊บเดียวแล้วเก้ามื้อก็คือว่าแป๊บ
แป๊บเดียวหั้นแหละแป๊บเดียว
มันก็บ่เฮิงได้เนาะ
ก็เลยได้ยินว่ารถแห่ก็เลยฟ้าวสิกบ่หรือจั่งใดเกาะ
มื้อเช้านี่ถ้าเขาไปเอาบ่ไผไปเอาแล้วพ่อใหญ่อันพ่อ
มานะชินวัตร
เอ้า
ศินวัฒน์น่ะเพิ่นไปมนต์นะพ่อ
อีวันนะเขาก็เอาน้ำได้ออกแต่หันแล้วก็ลงเอาน้ำที่ไปถวาย
ไปหายาพ่อก็เลยมานำเพิ่น
อ๋อ
ไปแก้น้ำมาน้ำแพ็กนะ
แม่ปวดจุกถอยหลังใส่มา
แต่ใจชาเล่งที่ลงเอาเขาที่ไปเอาอัน
เอา
เออ
อำมาลาว่าล่ะ
ก็ของพ่อใหญ่นี่เพิ่นว่า เขาเฮ็ดบุญเฮือน
เฮ็ดกันมาแล้วเลยเนาะ
อา
อือ
ตั้งแต่เช้าเด้
บัดเฮาก็ย้านได้ย่างมาเฮาน่ะ
ก็เลยมานำเลา เออ
ย้านบ่มีไผไปลาบไปยากเขายากแล้วก็เลยมานำลาวบัดนี้ก็เลยมานำลาว
เขาพากันเว้ากันอยู่ให้นางย่างมาเลยว่าซั้นเดินจงกรมมาโลดว่ะ
เพิ่นไปเอาอันเพิ่นไปมนต์ทานดิบัดมือทางทานแล้ว มานำพอพี่เพิ่นไปมนต์
อืม
ก็ยังงึงๆงักๆอยู่ความจำบ่ค่อยดี
มันเป็นแนวใดอีก
รู้สึกว่าความจำมันจะหลงๆลืมๆ บางเทื่อมันเป็นบางเทื่อบางช่วงดอก
ใส่ยาครบแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บางเทื่อเราเว้ากันอันนี้ ข้อยย่างไปดังจะเว้าพอกลับมาอีกคุ้นๆประมาณนี้ไหม
อืม
แบบกึ่งๆกลางๆแบบจำแน่บ่จำแน่ซี้นะเป็นบางช่วง เป็นบางช่วง
มีเตรียมสมองเนาะจำมัน
พอยังใส่
สมองอัน สมองมีปัญหาก็แนวนั้นแหละ
ก็แม่นแหละ
ใส่ครบแล้วใส่ยานะ
ยังเหลือขวดหนึ่ง
เออก็ไปใส่อีก
ใช่เด้อ
ไปใส่ให้มันบำรุง
เฮ็ดกับก้มลงมันอยากวินวินนั่นน่ะเฮ็ดนั่นน่ะวินน่ะวิน
ก็สิก้มลงไปเฮ็ดหยัง
มันเป็นเลือดกับมันเกี่ยวกับเลือดบ่จักเดะ
ก็แม่นหั้นแหละ
เนาะมันสมอง
เลือดมันไหลเวียนแบบในอั่น
ของเอาหัวลง
หัวบ่อั่นทันน่ะเด้มันไหลบ่ทัน
ลงหัวลงอยู่
อยู่พู้นก็เป็นคือกันบ่ก็วินคือกันบ่
แม่น
เห็นมาเท่า
เฮ็ดเวียกไป
บ่เป็นหยังดอกมันแบบว่ามันบ่ได้ปวดหัวเดะ
เราก็เฮ็ดเวียกไปธรรมดาก็บ่เป็นหยัง
มันเดียว
อือ ก็พยายามค่อยหั้นแหละบ่แม่นสิวืดวาดวืดวาด บ่ว่าติอั่นมื้อรถแห่พัดส
อันิว่าเจ้
สิดหัวอยู่วึบวึบอยู่สิ
าไปกินตัวที่ไปที่แต่
บัดคิดแนวนั้นไปจะเค้นหน้าอีกเลย
สมอง
เอ้า
เห็นเขากินเขายังบัดจะเค้นหน้าคือเอา อย่างเปรียบเทียบก็คือไปบิณฑบาตยามเช้าน่ะเด้
อืม
ส่งบุญหินนั่นเด้
อืมเขาเจ้ากินกัน
เขาก็กินกันแล้วแถวบ้านดงเขากิน
สอดแจ้งว่าซั่นซะ
สอดแจ้งหยัง แล้วคือจะว่าย่างไปก็คือว่าเห็นนายแหมแบบละเอื้อมละอานะแบบว่าเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเห็นเขาแล้วก็แบบว่าจักแนวใดแหม จักแนวใดดอก
บวกกับนางถือศีลแหน่บวกกับสมองนางแหน่พี่น้องเอ้ย มันก็เลยเป็นจั่งซี้
แล้วก็มีช่วงหนึ่งอีก
อืม
วันนี้เขามานิมนต์ไปผูกแขน เช้ามื้อวานก่อนมาเนี่ยวันก่อน ไปเป็นหมู่เขาออนแล้วก็กับยาทาน กับอันพระสามองค์
เออเพิ่นมามนต์ไป
เพิ่นมามนต์ไป เขายังกินอยู่เนาะมื้อสุดท้ายมื้อบุญเฮานินนั่นแล้ว
อืม
มาดงไปมนต์ผูกแขนไป
อืม
ลืมค่ะทุกขน้อยบ่อันบ่ฮู้อันลืมกับสิบ่ได้เป็นหยังแต่ว่าเนาะ
อืม
<laughs> สิชอนก็
เฮ็ดหยัง
เฮ้อใส่ชุดขาวนี่แน่ถือบิณฑบาตมานี่
อ้อ อ้อ
พายแต่พายมา
อืม
ย่างไปก็นั่งยืนมาเขาได้ยินเสียงเพลงเนี่ย ลื
<laughs>
มอย่าว่าไปแล้วที่อ่อนออกไป สำรวมสำรวม
เออ <laughs>
มันลืมเป็นบ้าเป็นประสาท
เออ
นางกำลังสิเต้น
อ้อ
กำลังสิเต้น
อ้อ อันนั้นเขาเอิ้นว่ามารเนาะแม่เนาะ
อืม
มารเข้าแทรกเนาะ
นี่
อืม
ของบ้านเขาเอาบ้านแต่ละบ้านก็นี่เฮือนข้างๆแบบนี้เขาก็เปิดเพลงแล้วนี่เฮ้ย
มารเข้าแทรกหั้นแหล้วเพราะว่า
นางก็สิโยก
นางอันได้ถือศีลไปหลายคืนแล้วเดะ มันก็สิแทรกแหน่ หลังๆมาแล้วแบบอิ่ม มันก็บวกหลายๆอย่าง กับอาการแหน่ ก็พยายามแบบบ่ก้มบ่เงยหั้นแหละ
เจ้าบ่ทันได้ปกติเนาะมัน
ก็บ่ทันปกติ
บ่ทันปกตินั่นแหละจังว่า ตั้งแต่ โดนมากับพวก
คันเจ้าบ่พยายามหยุดผ่อนยังยานั่นเนาะ
มารอบนี้สิบ้ากว่าเก่ามันแนวใดบ่ยังงงตัวเองอยู่
มันสิบ้ากว่าเก่าตรงที่มันแบบบ่รู้เรื่องรู้ราว มันบ่จำอิหยังหั้นแหล้ว
ยังมันจำยังบ่ได้มันเออเด้
อ้อ
เออเลยนี่
แล้วคันเฮา
กลายเป็นแบบว่าเอ๋อไปเลยหั้นติ
เพื่อนไปนำแล้วเฮาก็แนวบ่กินเฮาก็บ่กินเขาสิไทยไป
เขาสิเอฟซีสิเบื่อหน่ายเขาสิสับสน
เขาสิสับสนว่า เออ คอนเทนต์หรือว่าอิหยังหั้นเดะ
ว่าไปวกวนวนเวียนมาบันนะ
อืม
วกวนเวียนมาบัน
อืม
วกวน
ที่จริงเพิ่นนางเป็นจริง บ่ได้แม่นคอนเทนต์ <coughs> ป๊าโตอีแม่เลยเนาะกวดนี่เนาะ จูดนะ
อืม
พู้
มาแล้วก็มันโอก
มันรก พี่น้องสรุปแล้วก็ยังบ่ได้ปกติ
อืม
คนนะ ยังบ่ได้ปกติ
ปกติก็บ่ได้ปกติ
เออ ปกติก็บ่ได้ปกติก็สึกมาแล้วก็ค่อยค่อยไปหั้นแหละ เฮ็ดหยังก็ได้ สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ม่วงก็ล้นม่วงเลาะ
ี มันแห้งแม่เอ้ย
ก็ได้